ผมนะครับเป็นตัวแทนจากกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ ตอนนี้นะครับในกลุ่มของเรากลุ่มผู้ประกอบการนะครับ ตอนนี้มีข้อคิดเห็นด้วยกันสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับเป็นจากกลุ่มวิสาหกิจ แปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์สามก๊กนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มผลิตข้าวเหนียวดำนะครับ อยู่ที่ตำบลเปือยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่ม เตานะครับประหยัดพลังงานนะครับตำบลดงบัง แล้วก็กลุ่มที่สี่นะครับเป็นกลุ่มผลิตลูกประคบสมุนไพรนะครับ อยู่ที่ตำบลนาผือนะครับตัวนี้นะครับเป็น ความรู้นะครับประเด็นที่สองนะครับความรู้หรือกระบวนการปัจจัยที่ส่งผลให้ทำงานสำเร็จนะครับทางกลุ่มทั้งสี่กลุ่มนะครับเห็นว่าการหนุนเสริมของภาครัฐนะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้กลุ่มแต่ละกลุ่มประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ ประกอบไปด้วยความเข้มแข็งของกลุ่มนะครับความพร้อมใจความสามัคคีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในกลุ่มเองนะครับแล้วก็มี การเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยทำให้การทำกลุ่มประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ปัจจัยต่อมานะครับก็มีทักษะเดิมวิถีชีวิตเดิมนะครับเป็น ทุนเดิมนะครับที่ทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าการพัฒนากลุ่มผู้ประกอบการในท้องถิ่นเนี่ยเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับเรามีภูมิปัญญาเดิมมีทักษะเดิมในท้องถิ่นนะครับที่นำมาประยุกต์ต่อยอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับจะขาดไปไม่ได้ก็คือเป็นมีพื้นที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันภายในชุมชนนะครับเวลาเกิดปัญหาหรือมีการต่อยอดอะไรนะครับก็จะมีการสร้างพื้นที่เพื่อพูดพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น ประเด็นที่สามนะครับประเด็นที่สามก็คือผลลัพธ์ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่องานที่ผ่านมาที่มีความภาคภูมิใจนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วทางกลุ่มของเรานะครับก็จะเป็นการนำความรู้ท้องถิ่นหรือว่าสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะครับนำมาต่อยอดและพัฒนานะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่อยู่ในชุมชนนะครับทางกลุ่มบอกว่าเป็นการทำ ทำแบบน้อยแต่ได้มากนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นการต่อยอดแล้วก็การสานต่อภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของทั้งสามกลุ่มเลยนะครับต่อไปนะครับประเด็นที่สี่นะครับความยั่งยืนและความมุ่งหวังที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับสาเหตุนะครับก็ถ้าเป็นในด้านการแปรรูปอาหารนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับหลายๆกลุ่มเลยนะครับก็คือการรับรองมาตรฐานหรือการเข้าหาอย.เนี่ยมีความยากนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือทางกลุ่มมองว่าถ้าเป็นกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับการเข้าถึงมาตรฐานหรือการรองรับอย.ตัวนี้ก็จะเข้าถึงง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในชุมชนเองนะครับการเข้าถึงบริการของหน่วยงานภาครัฐหรือการที่จะเข้าสู่มาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นการยากนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีพ่อค้าคนกลางนะครับตัวนี้ก็คือหมายถึงว่ายังไม่มีตลาดกลางนะครับไม่มีพื้นที่ขายในการรวบรวมสินค้านะครับส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายเล็กที่อยู่ตามชุมชนนะครับก็จะเป็นการทำภายในชุมชนแล้วก็ขายในชุมชนเองนะครับ การเชื่อมโยงของเครือข่ายในระดับอำเภอหรือในในระดับจังหวัดยังไม่มีนะครับ เพราะว่า ในแต่ละกลุ่มเนี่ยถ้าจะให้มาขายที่ตัวอำเภอหรือตัวจังหวัดนำสินค้าเข้ามาส่งบางครั้งสินค้ามีจำนวนที่น้อยนะครับ ไม่คุ้มค่ากับการเดินทางอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นข้อจำกัดนะครับในการที่จะเติบโตเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการผลิตสินค้าให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้ อย่างที่บอกครับกลุ่มผู้ประกอบการของกลุ่มเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่มเล็กนะครับ ซึ่งเวลาตลาดมาสั่งซื้อหรือว่ามีความต้องการมากๆ ทางกลุ่มเองเนี่ยครับไม่สามารถ ผลิตสินค้าให้ทันหรือ ถูกต้องตามความต้องการของตลาดได้ ฉะนั้นแล้วก็เลยอยากให้มีจุดกึ่งกลางนะครับ เป็นจุดประสานงานในแต่ละเครือข่ายต่างๆ อย่างเช่น มีกลุ่มทำลูกประคบในหลายๆตำบลในหลายๆอำเภอ อาจจะมีจุดศูนย์กลางในการรับการผลิตลูกประคบให้กับที่อื่นๆที่เข้ามาสั่งซื้อ อาอาจจะให้ผลิตตำบลละสิบลูกยี่สิบลูกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถต่อยอดกันต่อไปได้นะครับ ประเด็นที่ห้านะครับ การพัฒนาแล้วก็ ข้อเสนอแนะอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็อยากให้มีการสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ การสนับสนุนหน้าที่นี้นะครับ ก็อาจจะเป็นภาพใหญ่หน่อยนะครับ บางครั้งการสนับสนุนเนี่ยจะเป็นด้านปัจจัยการผลิตที่เป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ อย่างเช่นกลุ่มทำเตาอย่างเงี้ยนะครับ จะทำแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำได้เป็นตามฤดูกาลอย่างเช่นกลุ่มที่ทำเตาอย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงหน้าฝนเวลาน้ำขึ้นก็จะไม่สามารถไปเอาดินเหนียวมาสับมาทำเตาได้ แล้วก็เวลาฝนตกก็ตากเตาไม่ได้ ถ้ามีการสนับสนุนเป็นโรงเรือนสำหรับเก็บดินเหนียว แล้วก็มีเตาอบสำหรับอบเตาอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถผลิตได้ทั้งปี หรือแม้แต่กลุ่มที่ผลิตลูกประคบเอง ถ้ามีการไปสนับสนุนส่งเสริมเป็นโรงเก็บสมุนไพรหรือว่า โรงอบสมุนไพรอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถทำได้ตลอดทั้งปี หรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มข้าวกลุ่มสินค้าเกษตรเองบางครั้งถ้าถึงฤดูหน้าแล้งเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถผลิตสินค้าทางการเกษตรได้เลยนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ต่อมานะครับก็คือการจัดทำฐานข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลภาพรวมทั้งจังหวัดนะครับ ว่าในแต่ละพื้นที่มีอะไรบ้าง เวลามีการสั่งซื้อหรือว่าการขายสินค้าเนี่ยก็จะได้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือการทำแบรนด์สินค้าแล้วก็บรรจุภัณฑ์นะครับ ตัวนี้ก็คือในบางตัวเนี่ยก็คือมันยังไม่สามารถออกสู่ตลาดได้นะครับ ตรงนี้ถ้าได้รับการสนับสนุนก็คงจะเป็นการดีมากเลยครับ แล้วก็ กลุ่ม ทางกลุ่มเองนะครับก็ต้องรักษามาตรฐานการผลิตของกลุ่มตัวเองเอาไว้นะครับ ไม่ให้ต่ำลงไปมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าการที่เราจะขายสินค้าให้กับคนอื่นๆเนี่ยมาตรฐานของเราต้องเท่าเดิมหรือว่ามากขึ้นนะครับ ส่วนต่อมาเป็นประเด็นที่หกนะครับข้อเสนอแนะต่อนโยบายสุราก้าวหน้าหรือว่าเสรีนะครับ ทางกลุ่มเองเห็นว่าสุราเสรีเนี่ยยังไม่อยากให้ไปถึงนะครับ เพราะว่ามีการต่อสู้ด้านพรบควบคุมมา นานมากแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าทำให้เสรีจนเกินไปเนี่ยก็จะมีความคิดเห็นเดียวกันกับกลุ่มที่สองเลยนะครับ ก็คือไม่อยากให้มีมีมีคำว่าเสรีจนมากเกินไปควรมีขอบเขต กฎหมายอะไรบางอย่างที่ดีอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าอันไหนที่มันยังสามารถไปต่อได้ เราก็ควรปรับแก้ไขนะครับ ส่วนสุราก้าวหน้านะครับ ตัวนี้เป็นการดีมากเลยนะครับ เพราะว่าในชุมชนของเราเองเนี่ยเวลาจัดงานบุญหรือว่าทำบุญต่างๆเนี่ยครับค่าสุราหรือว่าเหล้าเบียร์เนี่ยเราจะหมดไปในแต่ละงานบางครั้ง หมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเรามีผู้ประกอบการทำสุราก้าวหน้าหรือสุราท้องถิ่นในชุมชนของเราเองเนี่ยเราสามารถผลิตแล้วก็จำหน่ายในชุมชนของเราได้ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อสุราจากธุรกิจขนาดใหญ่ เรามาอุดหนุนในชุมชนของเราเกิดรายได้มีความสนุกสนาน กินแต่พอขอบเขต อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการดีนะครับ ครับผมกลุ่มของเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับโอ้สุดยอดครับ